สิทธิและเสรีภาพเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะได้รับ และสื่อมวลชนเองก็เช่นกันค่ะ พวกเขาต้องการสิทธิและเสรีภาพในการนำเสนอข่าวอย่างตรงไปตรงมาและครอบคลุม เพื่อตอบสนองความต้องการและความพึงพอใจของทุกฝ่าย หากแต่วันนี้พวกเขายังมีสิทธิและเสรีภาพจริงหรือ
สื่อมวลชน คืออาชีพที่สามารถกระจายข่าวสารจากบุคคลหนึ่งหรือจากองค์กรหนึ่งไปยังมวลชนจำนวนมาก โดยเฉพาะประชาชนในประเทศในระยะเวลาอันรวดเร็ว ดังนั้นข้อมูลข่าวสารที่มาจากอาชีพสื่อมวลชน จึงเปรียบเสมือนสิ่งที่คอยตรวจสอบสังคมให้มีความถูกต้อง แต่ในปัจจุบัน รัฐบาลและหน่วยงานต่างๆทั่วโลก พยายามพัฒนาเทคนิคเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้สื่อข่าวเปิดโปงการคอร์รัปชันและละเมิดสิทธิมนุษยชน ทั้งการตั้งข้อหาเท็จ การเพิกถอนใบอนุญาตนักข่าว ไปจนถึงการสังหาร เช่น การทำร้ายร่างกาย การขู่จะขังคุก การจับตามอง การไม่สืบสวนเมื่อเกิดกรณีทำร้ายผู้สื่อข่าว การสั่งปิดหน่วยงานสื่อ การสนับสนุนการใส่ร้าย จนไม่หลงเหลือคำว่าเสรีภาพสื่อมวลชนอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตาม ก็ควรที่จะให้สื่อมวลชนมีเสรีภาพในการคิดและการแสดงออก เปิดโอกาสให้สื่อเสนอข้อเท็จจริงอย่างเสรีและปลอดภัยอย่างแท้จริง ในระยะหลังๆ นักข่าวที่ลงพื้นที่ภาคสนามได้มีจำนวนผู้เสียชีวิตถูกจับเป็นตัวประกันและถูกจับกุมเพิ่มมากขึ้น ถึงแม้ว่าจะมีกฎหมายคุ้มครองสื่อ กฎหมายรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยเสรีภาพในการแสดงความเห็นของบุคคลและสื่อมวลชน
สื่อมวลชนมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น เสนอข่าวได้อย่างอิสระ แต่จะต้องอยู่ในขอบเขตของจรรยาบรรณในอาชีพ มาตราที่ 41 พนักงานหรือลูกจ้างของเอกชนที่ประกอบกิจการหนังสือพิมพ์ วิทยุกระจายเสียง หรือวิทยุโทรทัศน์ ย่อมมีเสรีภาพในการเสนอข่าวและความคิดเห็นภายใต้ข้อจำกัดของรัฐธรรมนูญ โดยไม่ตกอยู่ภายใต้อาณัติของหน่วยงานราชการ หน่วยงานรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือเจ้าของกิจการนั้น จะต้องไม่ขัดต่อจรรยาบรรณแห่งการประกอบวิชาชีพ ข้าราชการ พนักงาน หรือลูกจ้างของหน่วยงานราชการ หน่วยงานของรัฐ หรือรัฐวิสาหกิจ ในกิจการวิทยุกระจายเสียงหรือวิทยุโทรทัศน์ ย่อมมีเสรีภาพเช่นเดียวกับพนักงานหรือลูกจ้างของเอกชน ถึงแม้ว่าจะมีกฎหมายสูงสุดคอยคุ้มครอง แต่ก็ไม่สามารถยับยั้งการเกิดเหตุคุกคามสื่อในชีวิตและทรัพย์สินได้ เพราะขัดต่ออำนาจต่างๆที่คอยทำลายเสรีภาพคุกคามสื่อเพื่อองค์กรของตนเองไม่ให้ถูกเปิดโปง ในทุกวันนี้แต่ยังไงก็มีสื่อมวลชนที่ประสบปัญหาในการนำเสนอข้อเท็จจริงสู่ประชาชน แต่พวกเขาก็ยังคงมุ่งมั่นตั้งใจทำงานเสนอข้อเท็จจริงและข้อมูลที่ถูกต้องรวดเร็วต่อไป ซึ่งเป็นเรื่องที่น่านับถืออย่างมีจรรยาบรรณอย่างยิ่ง
จะเห็นได้ว่าทุกวันนี้นะครับ สื่อมีเสรีภาพและบทบาทในการนำเสนอข่าวลดน้อยลงทุกวัน เพราะถูกกดดันจากหลายฝ่าย ทั้งภาครัฐบาลและประชาชน และสื่อ ยังถูกอำนาจรัฐในการ บิดเบือนข้อมูลในการนำเสนอ และการถูกทำร้ายร่างกาย กระผมเชื่อว่าสื่อมวลชนหลาย ๆ ท่านคงประสบกับเหตุการณ์นี้มาไม่มากก็น้อย งั้นเราลองมาดูความคิดเห็นของเขากันครับ
สื่อยุคนี้เนี่ยเสรีภาพน้อยลง เทียบกับเมื่อ 50 ปีก่อน แล้ว ดูจากผลการศึกษาก็ได้คือว่าในทั่วโลกเขาก็ศึกษากันมาว่าในไทยเนี่ยก็คือสื่อเนี่ยมีเสรีภาพน้อยลงเมื่อเทียบ กับประเทศอื่นๆอะไรเงี้ย มันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเพราะว่ายุคนี้เนี่ยมันก็มีกลไกต่างๆในการบิดเบือนการสื่อสารความจริงของสื่อ ทั้งเรื่องของอำนาจรัฐอำนาจของนักการเมือง มาตรการทางสังคมหรือว่า อำนาจเงินอย่างเช่นสปอนเซอร์อะไรต่างๆก็มีความเป็นไปได้ที่เขาอาจจะแบบว่ามันมีผลต่อการรายงานข่าวอะไรเงี้ยสื่อก็ต้องพยายามทบทวนตัวเองแต่ว่าอย่างไงเนี่ยคือเข้าใจว่าเดี๋ยวยุคนี้เนี่ยมันเป็นยุคที่การแข่งขันทางธุรกิจมีสูงการอยู่รอดก็สำคัญแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยสื่อก็ต้องไม่ลืมว่าก็ต้องทำหน้าที่สื่อคือ อย่างน้อยที่สุดก็อย่าบิดเบือนจากขาวเป็นดำแล้วก็ต้องหาวิธีการในการที่อยากที่จะรายงานสิ่งที่ควรเป็นประโยชน์ต่อสังคมเนี่ยในการนำเสนอออกไปให้ได้คือไม่ถ้ารายงานแบบตรงๆไม่ได้ก็ต้องหาวิธีการอื่นๆในการรายงานให้ได้ มีผลบ้างแต่ว่าก็ไม่ถึงขนาดที่อย่างตัวพี่เองก็อย่างที่เนชั่นตัวพี่เองก็ไม่ถึงขนาดที่ จะต้องเปลี่ยนขาวเป็นดำหรือว่าถูกห้ามถูกแบนอะไรอย่างนี้ก็แค่ต้องหาวิธีการนำในการนำเสนออื่นๆเอาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ทำไม่ได้อยู่แล้วฮะคือพี่ก็ยังนึกไม่ออกนะว่าเวลาเขาอยากให้พี่เปลี่ยนจากขาวเป็นดำเนี่ยมันเป็นยังไงนะ ก็ไม่เคยมีใครทำได้อยู่แล้วแล้วเขาก็ทำไม่ได้เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็เป็นคนจัดการเขียนข่าวเองนำเสนอเองอะไรเงี้ยแล้ว แต่ที่จะบอกว่าที่น่ากลัวกว่าจากขาวเป็นดำเนี่ยคือว่าอะไรที่การไม่เสนอบางอย่างการไม่พูดในบางสิ่งแต่เลือกพูดในบางอย่างหรือว่าสองมาตรฐานกับ สองฝ่ายอะไรเงี้ยเลือกปฏิบัติอะไรเงี้ยอันนี้น่ากลัวกว่าฮะ ไม่ถึงกับทำร้ายร่างกายแต่เรียกว่าเป็นข่มขู่เนี่ยมีอย่างเช่นเดินไปแล้วเราจะถ่ายรูปเขาก็มาด่าบอกว่าสมมุติเราเจอการ์ดเป็นการชุมนุมใช่ไหมเจอการ์ดปุ๊บเขาบอกว่าห้ามถ่ายนะ เราก็โอเคเราก็บอกเขาว่าจะถ่ายมันคุณไม่มีสิทธิ์มาห้ามเรานี่คือพื้นที่สาธารณะที่เราถ่ายรูปได้จะมาถามว่ามาจากช่องไหน ซึ่ง คือมันเป็นคำถามทั่วไปแต่ว่าในความหมายเนี่ยบางครั้งเขาจะแฝงไว้ด้วยความข่มขู่คือว่าถ้ามาจากช่องที่เขาไม่ชอบหรือเขาไม่อยากให้ทำข่าวเราก็ไม่รู้ว่าเราต่อไปเนี่ยเราจะเจอปัญหาอะไรเปล่าอะไรเงี้ย
การที่สื่อถูกคุกคามไม่ได้เกิดขึ้นแค่เฉพาะประเทศไทยเท่านั้น แต่เหตุการณ์เหล่านี้ยังเกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลก เราลองมาดูสถิติของสื่อที่ถูกคุกคามทั่วโลกกันค่ะ
นี่คือภาพรวมแผนที่โลกที่ได้แสดงสถานการณ์ของเสรีภาพสื่อมวลชนในแต่ละประเทศ กลุ่มสีดำ คือกลุ่มที่ติดอยู่ในสถานการณ์ย่ำแย่ที่สุด ก็คือ จีน อุซเบกิสถาน อิหร่าน ซีเรีย ซาอุดีอาระเบีย เยเมน ซูดาน และโซมาเลีย องค์กรนักข่าวไร้พรมแดน องค์กรเอกชนที่มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส เป็นผู้จัดทำรายงานฉบับนี้
ในขณะที่ประเทศในอาเซียนติดอันดับเสรีภาพอยู่ในกลุ่มสีแดงเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งแสดงว่าการทำงานของสื่ออยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก บรูไนเสรีภาพสื่อมากที่สุดในอาเซียน ติดอยู่อันดับที่ 122 ไทย 135 อินโดนีเซีย 139 กัมพูชา 143 มาเลเซีย 145 ฟิลิปปินส์ 147 สิงคโปร์ 149 พม่า 151 ลาว 168 และเวียดนาม 172
สื่อกลางในการประสานงานส่วนต่างๆของสังคมเข้าด้วยกัน ประชาชนทุกคนสามารถเข้าถึงได้ง่าย การที่จะถูกกดดันโดยอำนาจจากรัฐบาล หรือถูกเรียกร้องให้เสนอข่าวอย่างตรงไปตรงมาจากประชาชน เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ยากค่ะ
ใช่แล้วครับ ในฐานะคนกลาง สื่อมวลชนต้องทำหน้าที่ภายใต้ความกดดัน ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ยากเกินแก่การรับมือ แล้วอย่างนี้จะเรียกได้ว่าสื่อมวลชนมีสิทธิและเสรีภาพในการนำเสนอข่าวบนพื้นฐานความเป็นจริงและไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนได้อย่างไรครับ